สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผมนะเป็นกิจกรรมย่อยนะครับผม ซึ่งมีชื่อว่าเก็บเขียวขจีนะผมนะ ซึ่งกิจกรรมก็มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะผมนะ คลิปนี้ผมก็อัดช่วงวันเสาร์เนาะ ก็น่าจะได้ลงตอนเย็นของวันเสาร์นั่นแหละครับผม เราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับผม พอเรามาเจอหน้าแรกก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ซึ่งรางวัลใหญ่ก็จะเป็น ม้วนพัฒนาทักษะของสัตว์ขี่ผมซึ่งมันเป็นฟังก์ชันใหม่นะผมนะ สำหรับสัตว์ขี่ตรงนี้นะครับผม นี่มันจะมีวิชาสัตว์ขี่มานะผมนะ แต่ว่าซึ่งต้องเป็น อะไรนะประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ ถึง เทพเจ้า3-1อ่ะ ผ่านเทพธิการ3ไปปุ๊บก็จะขึ้นเทพเจ้าแล้วมันจะมีฟังก์ชันแบบว่า มันจะเปิดฟังก์ชันแบบว่าให้เพื่อนๆสามารถอัปเกรดวิชา สัตว์ขี่ได้นะ ประมาณนี้นะผมนะ เนี่ยสัตว์ขี่แล้วมันก็จะ เนี่ยผมวิชาแบบนี้วิชาประจำสัตว์ขี่เนี่ย เมื่อโจมตีมีโอกาส 20% ฟื้นฟู HP ตัวละคร 8 แต้มสำหรับเสืออัศนีนะแล้วมันก็จะ แล้วก็ม้วนทักษะนี้มาเพิ่มอีกนะผมนะจาก 8,000 แต้มมันก็จะบวกขึ้นไปอีกนะผมนะ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับม้วนคัมภีร์ตัวนี้นะ สำหรับใครที่ยังไม่ถึงเทพอธิการ3นะผมอย่าเพิ่งไปก็อย่าเพิ่งเลือกเอานะผมนะสำหรับม้วน พัฒนาทักษะนะผมนะ มันเป็นของมาใหม่นะผมนะ ซึ่งต้องยศสูงเท่านั้นนะผมถึงจะใช้ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม มีม้วนพัฒนาทักษะนะครับผม อันนี้มีอะไรอันนี้ก็ อาวุธสิ่งประดับสีดำน่าจะดีสุดนะผม ต่อไปเราไปดูร้านค้าผจญภัยนะผม ร้านค้าผจญภัยก็เหมือนเดิมนะผม มีของมาขายเหมือนกัน3อย่างนะผม ซึ่งผมจะซื้อแค่เหล็กนิลตัวนี้นะนี่นะครับผม หีบแก่นวิญญาณตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ถึง สำหรับใครที่ยังไม่มี3ดาวแดงทั้งหมดนะผมก็จะไปเอา2ดาวม่วงเนาะเอา2ดาวเหลืองไปก่อนนะครับผม2ดาวม่วงนี้ทีหลังเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม มาครับผมทีนี้ผมก็จะมาดูกิจกรรมตรงนี้เนาะ ตำนานสตาร์ปาปานะผมนะ เพราะว่าแต้มผมถึง ถ้าจำไม่ผิดก็จะเกือบ 3,000 แล้ว นี่ผมเป็น 2,800 นะเดี๋ยวผมจะแลกเอาตัวนี้นะผมนะ นี่ซื้อมาเลยนะผม ซึ่งผมก็ผ่านแค่ประมาณ2บทครึ่งเนาะ เนี่ย2บทนะครับผม นี่บท3กำลังจะต่อนะผมนะ เราก็จะเปิดหีบที่เราได้มาเนาะซึ่งผมก็จะเอาเป็นชุดสำนักถังนั่นเองนะผมนะ แล้วก็ผมจะใช้แค่1ชิ้นเท่านั้นนะ นี่ใช้แค่1ชิ้นซึ่งผมจะเอาสลับแขนนั่นเองที่ผมขาดอยู่นะ ส่วนอีกกล่องหนึ่งก็จะเก็บไว้นะครับผม เดี๋ยวไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะผมนะ ก็จะเก็บไว้ใช้เผื่อผมจะได้ขึ้นชุดสำนักถังสีรุ้งนะผมนะ ก็จะเก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็เอาตัวนี้มานะครับผม เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับผม สลับแขนสีรุ้งแล้ว เอามาใส่ตัวที่2แทนนะผม นี่ครับผมตัวที่2ก็จะเป็นสีรุ้งทั้งเซตแล้วนะ ทีนี้เราก็จะเป็น พัฒนานะครับผมชุดสำนักถังตรงนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อนๆมันจะมีวิญญาณยุทธเข้ามาใหม่นะในเร็วๆนี้นะ ก็น่าจะไม่เกิน2อาทิตย์หรอกครับผมอย่างนานนะเพราะว่า คือมันสปอยวิญญาณยุทธออกมาคร่าวๆแล้วเนาะ วิญญาณยุทธตัวใหม่อ่ะ ผมว่าก็น่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะเป็นวิญญาณยุทธ เหมือนเสี่ยเย่อ่ะมันเป็นดาบวงพระจันทร์อ่ะใช่มันเป็นวิญญาณยุทธ ดาบวงพระจันทร์ผมเป็นสายโจมตีแรงนะ เป็นสายโจมตีระยะใกล้เลยอ่ะ skill มันก็ค่อนข้างโหดอยู่นะ skill วงแหวน ผม spoil ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยว รอมันเข้ามานะผม รอมันเข้ามาเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนะผมนะสำหรับวิญญาณยุทธตัวใหม่นี่เนี่ย เพราะว่ามันใกล้จะเข้ามาแล้วนะผมอีกไม่เกิน2อาทิตย์หรอกครับผมอย่างมากเนาะ ก็ถ้า ผมเดานะ ถ้าให้ผมเดานะก็จบ กิจกรรมตำนานสัตตปาปาอีกประมาณสัก 2-3 วันนะผมนะโดยประมาณนะสำหรับผมนะผมก็เดาเอานะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากิจกรรมวิญญาณยุทธตัวใหม่จะเข้าวันไหนนะ เดี๋ยวจะเข้าปุ๊บก็ผมจะทำคลิปลงแน่นอนนะผมนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม